วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ 2568 นะครับ ไทยกับกัมพูชานะครับ ได้รับนะครับ ได้เดินทางไปมาเลเซียนะครับ เพื่อไปเจรจาหยุดยิงนะครับ โดยการประสานงานของนะครับ ท่านอันวา ประธานอาเซียน ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ พี่น้องครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับ ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับ นายทรัมป์นะครับ ได้โทรมาหาภูมิธรรมและก็ฮุนมาเน็ตนะครับ มาพูดคุยกันให้หยุดยิงทันทีนะครับ ถ้าไม่หยุดยิงทันทีนะครับ จะมีผลต่อภาษีนะครับของสหรัฐนะครับ ถ้าไม่หยุดยิงจะไม่ขอเจรจานะครับ เลยวันนี้นะครับ นัดเจรจากันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ประเทศมาเลเซีย โดยนายอันวานะครับ แกท่านก็เป็นประธานอาเซียนนะครับ เจ้าภาพเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยในครั้งนี้ก็คือทางมาเลเซียนะครับ สหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพนะครับ แต่ด้านนะครับ ทางนายฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้โพสต์แจ้งมาทีหลังว่าจะเอาจีนมารวมด้วยนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่ากัมพูชาครับเป็นลูกหลาย เป็นลูกน้องของจีนนะครับ ต้องเอาจีนมาเป็นไม้กันหมาอีกหนึ่งชาตินะครับ พี่น้องก็คงเข้าใจครับ การฝึกรบ ซ้อมรบที่ผ่านมา อุจโจยุทโธปกรณ์ต่างๆ นะครับ ที่กัมพูชาใช้ทุกวันนี้ก็เป็นของจีนทั้งเพนะครับ พี่น้องครับ ถ้าย้อนไปได้นะครับ <coughs> นายกฮุนมาเน็ตนะครับ ก็ให้สัญญากับทรัมป์ว่าจะหยุดยิงทันทีนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไข แต่ประเทศไทยต้องไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกนะครับ ส่วนภูมิธรรมนะครับ ก็ยอมรับนะครับ เงื่อนไขที่จะหยุดยิง และก็พร้อมที่จะเจรจาในทวิภาคีโดยตลอด แต่ว่าเนื่องจากว่ากัมพูชาไม่เคยจริงใจนะครับ และก็ไม่เคยเชื่อใจกัมพูชา เพราะกัมพูชาเป็นคนกระทำก่อนทุกครั้งนะครับ บอกว่าไม่หยุดยิงแต่ยิงนะครับ หลังจากที่ว่านะครับ โทรกับทรัมป์ ฮุนมาเน็ตโทรคุยกับทรัมป์นะครับ ปากแล้วว่าจะหยุดยิงนะ แต่พอหัวเช้านะครับ ตี 4 ครึ่งครับ ทางกัมพูชา ทหารกัมพูชาก็ยังโจมตี เปิดโจมตีประเทศไทยอีกเหมือนเดิมนะครับ จนเช้านะครับ หัวรุ่งจนว่าถึงค่ำแล้วก็กันเมื่อคืนครับ แล้วก็คืนนี้ทั้งคืนนะครับ คืนที่ 27 ทั้งคืน ถึงยาวมาถึงวันที่ 28 วันนี้ครับ ก็ยังโจมตีอยู่หนักอยู่ตลอดนะครับ นี่ก็คือเราจะเชื่อใจได้พรือนะครับ รีไปเจรจาได้พรือนะครับ ว่าเขมรจะจริงใจไหมนะครับ เมื่อคืนนะครับ นาย รัฐมนตรี ต่างประเทศของสหรัฐนะครับ ชื่อว่านายมาโก โรบิโอนะครับ ก็ได้มาหารือนะครับกับ รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของเราก็คือนาย มาริษนะครับ เสงี่ยมพงษ์นะครับ ก็เพื่อจะเรียกร้องนะครับให้ไทยนะครับลดความตึงเครียดนะครับ ในทันทีนะครับ และก็ตกลงข้อหยุดยิงกับกัมพูชานะครับ โดยนายมาโกย้ำนะครับว่าถึงความปรารถนาดีต่อสันติภาพของนายก ของประธานาธิบดีของทรัมป์นะครับ ก็ให้หยุดยิงทันทีนะครับ สหรัฐพร้อมที่จะนะครับอำนวยความสะดวกนะครับในการหารือนะครับ เพื่อให้เกิดสันติภาพและเสถียรภาพนะครับ ระหว่างประเทศ ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ นี่ก็คือการหารือกันเมื่อคืนนะครับ แต่วันนี้ก็ได้บินไป กัมพูชาแล้วนะครับ แต่ส่วนนะครับเมื่อวานนะครับ จากกระแสนี้แต่ทรัมป์นะครับได้โทรศัพท์มาหาไทย นายภูมิธรรมกับ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาคือนายฮุนมาเนตนะครับ ทางด้านรองโฆษกนะครับ รองโฆษกกองทัพบกนะครับ ก็ได้มาโพสต์นะครับ ได้ชี้แจงว่าทหารในสมรภูมิยืนยันจะทำตาม ยุทธวิธี จะมีการหยุดยิงเมื่อกัมพูชาเป็นฝ่ายมาขอเจรจาก่อนเองเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือรองโฆษกกองทัพบกนะครับ ให้คำชี้แจงมานะครับ และวันนี้ครับพี่น้องครับ เราจะชี้แจงหยุดยิงได้อย่างไรนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ หลายคนนักวิชาการ นักวิเคราะห์ทุกคนนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่านะครับ วันนี้จะเจรจาไปเพื่ออะไรในเมื่อว่า ฮุนมาเนตรับปากทรัมป์แล้วว่าจะหยุดยิง แต่ก็ยังยิงอยู่ตลอดนะครับ หรือว่าจะยิงไปนะครับ เจรจาไปนะครับ เรานะครับเป็นการตั้งรับอยู่ตลอดนะครับ ต่อไปนี้คงจะ รุกได้แล้วนะครับ อย่าเป็นที่รองรับนะครับ รับได้ทุกอย่าง สีทนได้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ สำหรับประเทศไทยทุกวันนี้ครับ ต้องรุกและก็ขาดอย่างเดียวครับ ต้องเบ็ดเสร็จและก็เด็ดขาดนะครับพี่น้อง